หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับนามิฟิล์มเรดนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นนามิร่างที่โคตรเซ็กซี่เลยนะครับผมผมชอบมากเลยนะครับร่างนี้น่ารักเซ็กซี่มากๆเลยทีเดียวนะครับผมร่างนี้ผมไม่มีในไอดีหลักนะครับผมก็ขอบคุณน้องชายที่น่ารักนะครับผมแล้วก็เออเรียกว่าทำบูธมาแล้วนะครับผมนะเรียกว่าพร้อมเล่น อืมนะผมตัวละครนี้เรียกได้ว่าเล่นคล้ายๆกับเอ่อ Stealth Black นะครับผมคือการล่องหนแล้วก็ยึดธงนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้มีอยู่อย่างหนึ่งในความเห็นของผมนะครับผมก็คือเรื่องของเขาไม่มี knockback หมายความว่าเออมันติดช็อตอย่างเดียว แต่มัน knockback ไม่ได้นะครับผมแล้วติดช็อตเนี่ยถ้าเกิดเราเราทำให้เขาติดช็อตแล้วเราตีธรรมดาปกติไปเนี่ยแล้วไม่ติดช็อตนะครับผม ศัตรูก็จะหลุดจากการช็อตนั่นเองนะครับนั่นคือปัญหานะหมายความว่าช็อตเสร็จเราต้องไปต่อ มันไม่ใช่ช็อตเสร็จแล้วก็ไล่ฆ่านะครับผมมันเป็นสายวิ่งที่ผมมองว่ามันเน้นป่วนเน้นล่องหนประมาณนั้นนะครับผมเหรียญที่เหมาะเขาเนี่ยส่วนตัวผมนะผมว่าเป็นเหรียญไคโดนะครับผมเซตไคโดนี่เหมาะเขาอยู่นะครับผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนตีก็โดน skill หนึ่งนะครับผมอืมนะหรือว่ายึดธงได้ก็ได้ skill หนึ่งเป็นเหรียญไคโดวิ่งนะครับผมพ่วงมาสักเหรียญหนึ่งน่าจะน่าจะโหดมากๆนะครับอืมต้องเน้น skill หนึ่งสำหรับตัวนี้ล่องหนเสร็จไปต่อ เวลาเขาล่องหนเขาจะ buff เอ่อเรื่องของวิ่งด้วยทำให้เราหนีออกมาได้นะครับศัตรูก็จะมองไม่เห็นเรานะอืมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่นป่วนละกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันเดี๋ยวไปดูปาร์ตี้ฮะ โอเคปาร์ตี้ร้อยห้าสิบสามนะครับผมเล่นคู่โซโล่นะครับเอาตัว damage ไปช่วยนิดหนึ่งโอเคนะครับผมนะก็ยังไงฝากกด subscribe กันด้วยนะครับและไปชมกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ นะครับคลิปนี้อยู่กับนามิฟิล์มเรดนะครับผมแนวทางการเล่นเป็นยังไงนะครับผมพี่ต้อเล่นยังไงเดี๋ยวแนะนำกันให้ดูนะครับผมแต่ส่วนตัวนะผมบอกเรื่องเหรียญอีกทีนะครับผมผมแนะนำให้ใส่เหรียญไคโดนะครับผมพอดึงธงมันก็จะได้ skill หนึ่งนะมันก็จะสามารถย่นเร็วมากนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีลด cooldown อยู่แล้วนะครับเวลาเขาดึงธงนะครับผมตัวนี้เน้นดึงธงนะเออนะครับผมยิงไอ้ยึดนะครับผมยิงบ้าอะไรยึดเลยนี่ไงเห็นไหมมันจะเด้ง skill นะครับผมถ้าใส่เหรียญไคโดมันก็จะเด้งแบบผมว่าเด้งเกินครึ่งนะมันจะเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคโหลูฟี่มาเฉยช็อตไปนี่ครับลูฟี่ปัญหานะครับผมฝั่งนู้นแม่งลูฟี่สามตัวคือเกมแม่งแกล้งผมนะพอเล่นตัวช็อตนี่แม่งเอาลูฟี่มาดักนะครับผมเออตลกแล้วบางทีไม่เข้าใจ <laughs> โอเคใจเย็นนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะหายตัวแล้วก็ไปตรงนู้นเลยนะครับผมอืม นี่คือเทคนิคเทคนิคคือโอ้โห เอาเรื่องเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคมันไม่เห็นนะครับผมมันไม่เห็นไม่เห็นอืมเดินผ่านได้นะเดินผ่านได้แล้วก็ยึดนะครับผมตะเกียบเต็มว่ะ ไอ ไอไนท์แมร์มันดึงไว้นะครับผมมัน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 เติมไว้โอเค ฮึบเรียบร้อยมาแล้วโอ้โหลูฟี่มามันคุมโซนว่ะน่าจะเล่นยากนะครับผมตอนนี้ มันคุมโซนซะแล้วนะครับผมบิ๊กมัมอืมโอเคหายตัวไปอะ โอเคธงนู้นว่างนะครับผมเราจะไปธงที่ว่างอะนะก็ไม่รู้ลูฟี่มันจะมาเปล่าลูฟี่มันจะเดินมานะครับผมต้องระวังนิดนึงโอเค เอาเดินมาเดินสวนเลยนะมันเดิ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 นสวนไปนะครับผมว่าเพื่อนไปดักตัวนะ <laughs> เดินสวนกลับโคตรเจ๋งโอเคดึงทมินเป็นที่เรียบร้อยตัวนี้ไม่ต้องเน้นปะทะเลยนะครับผมเพราะปะทะสู้ใครลำบากนะครับผมนะโอเคลงมาก่อนแบบไปถ่ายวิ่งอย่าลืมนะครับเราไม่ปะทะหนียิงหลอกไปนี้เอาพี่ต้อมไม่ปะทะอะไรก็ขออยากได้เลือดไม่ใช่เลยหรอกโอเคเราหายตัวนะครับผมแบบเรียบร้อยมันเห็นควันเราเปล่าวะ <laughs> มันไม่เห็นควันนะ โอเคโอ้โหอันนี้จบเลยนะลูฟี่มันยืนดักนะครับผม อืม ไม่ได้วะถอยก่อน ไม่ได้ครับไม่ได้ครับถ้าลูฟี่ยืนดักผมไม่ผมไม่กล้าที่จะเข้าไปนะ โอเคดึงดีๆดึงดีๆอืมปืนใหญ่เมเซอร์นะครับผมนะโอเคช็อตทมินนะมันไม่ได้ว่ะช็อตไม่ได้นะครับผมโอเคโอ้โหต่อยผมเฉยอ้าวกระเด็นมาจุดเกิดจุดเกิดของไม่ใช่ฝั่งผมนะ <laughs> เออจะเอาจริงแล้วถ้ากระเด็นมาตรงนี้ผมรอดเลยนะครับผมแล้วไม่โดน damage ด้วยวะเออแต่ว่าถ้าเขาเกิดนะครับผมโอเคหายตัวกันมาแล้ว ไม่รู้จะดึงทันป่ะนะเพราะว่าเอ่อศัตรูมันคุมโซนนะครับผมคือถ้าเจอพวกตัวล่องหนเนี่ยแล้วแบบทีมเราไม่ค่อยบวกธงนะครับผมไม่ค่อยวิ่งยึดธงเนี่ยผมเล่นยากนะพูดจริงโอเคครับรีบยึดรีบยึดเร็ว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 อืมเนี่ยครับผมผมจะไม่ไม่บวกเลยนะผมจะเน้นยึดอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวรอมี skill หนึ่งก่อนอืมโอเคยึดทมินเป็นที่เรียบร้อยโดนลุมสกรรมไม่ไงช็อตไปเลยสองตัวคือคือคือโอเคไม่ได้แล้วนะครับผม ออกธงเนี่ยมันเพื่อนไม่ไม่ซ้อนนะเพื่อนไม่ซ้อนผมลำบากครับ โอเคโหเรียบร้อยครับตาแรกดึงแทบตายไม่กันธงโอ้โห ผมว่าตานี้ทีมแย่ไปหน่อย <laughs> นะครับผมเพราะผมดึงเยอะมากอะโอเคครับผมแม่ต่อไปนะ
大丈夫さ前に進もう。太陽をいつも胸に嵐が来たら固く。
เอาละครับมาด่านไปวนกว้างกันบ้างนะครับผมปกติคนคิดว่าเออนามิฟิล์มเรสนี่ต้องเล่นแบบด่านแคบๆหรือเปล่านะครับผมผมว่าด่านวงกว้างนะมีก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่าเออเราสามารถที่จะเดินแบบอ้อมระยะไกลได้นะพอดีผมเอ้ยเพโลน่ามีคนเล่นอีกวะช็อตไปเลย อืมนี่คือปัญหานะครับผมพอช็อตแล้วมันไม่ knockback นี่คือปัญหาครับ ก็เลยยังงงว่าเอ๊ะการช็อตของเขาเนี่ยมันช็อตเพื่อทำลายจังหวะหรือเปล่านะครับผมคือผมพยายามวิเคราะห์นะคือช็อตทำลายจังหวะหรือว่าช็อตตอนที่เขาอยู่นอกธงแล้วเราก็เดินเข้าไปดึงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่าในสายโล่ในยุคปัจจุบันมันไม่ค่อยออกธงกันหรอกจริงๆอืมดังนั้นก็ต้องมี step การเล่นนิดนึงนะครับผมต้องอาศัยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมี skill ปุ๊บแล้วก็หลอยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมนะอืมโอ้โหรู้เยอะ รู้เยอะโอ้ยรู้เยอะจริงๆโอ้โหกดหัวใจด้วยได้หมั่นไส้ละกดหัวใจได้ได้โอ้หลบเก่งหลบเก่งนี่สำนักหูเตี้ยเหรอ <laughs> สำนักหูเตี้ยคนไม่รู้จักนะครับผมเป็นสำนักจีนสำนักจีนโอเคถอยมาก่อนนะคือเล่นตัวนี้ต้องเล่นวงนอกนะครับผมนามิผมเห็นหลายตัวแล้วนะครับผมเป็น skill ระยะไกลแล้วก็ต้องเล่นวงนอกนะครับผมตัวนี้สำคัญเลยยิ่งเป็นวิ่งด้วยนะอืมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะอ้อมไปทงบ้านเขานะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรารอนิดนึงคือเราจะไม่หายตัวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผมเขาจะไม่รู้ว่าเราจะเดินอ้อมนะเพราะถ้าเกิดเราไปหายตัวตรงมุมเนี่ยเขาอาจจะดักทางไงนี่อันนี้กึ๋นกึ๋นใช้กึ๋นแล้วว่าเฮ้ยจังหวะนี้เห็นไหมเราก็อ้อมมาชิวๆอะคือด่านเนี้ยมันมันมันสามารถเอ่อล่องหนได้ดีอยู่นะบางคนบอกเฮ้ยต้องเป็นด่านแบบแคบๆอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับผมด่านนี้ก็ได้จริงๆโอเคเห็นไหมอืมโอเคครับผมนี่ถ้ามีแหล่งไคโดผมว่าเลยผมหายตัวต่อเนี่ย <laughs> เห็นป่ะเขาคือคุณเข้าใจว่าไอเหรียญลด cooldown สำคัญมากสำหรับตัวที่ต้องพึ่ง skill นะอืมนะครับผมมันมันตีธรรมดามันสู้เขาไม่ได้ไงโอเคเราเล่นพยายามเล่นวงนอกนะครับนาทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรฮะโอเคธงนู้นได้ไหมอู้เพื่อนตายหมดนะครับผมอ่าที่ที่เพื่อนตายหมดผมทำไงมาดูนะล่องหนสิครับรออะไร <laughs> ล่องหนทมินนี่ไงอ่าแล้วเขาก็ไม่ดึงเขาไม่มีวิ่งไงไอ้โซโลเหมือนมันรู้มากไงมันรู้มากโอเคผมก็ยัดเลยนะครับผมโอ้โห skill มันไกลอยู่นะ skill มันไกลอยู่แต่มันไม่มี buff เอ ที เค นะครับผมเหมือนนามีร่างนู้นนะร่างร่างบุกถล่มส่วนตัวผมยังให้ร่างบุกถล่มเก่งนะครับผมแต่ร่างนี้ก็คือ ผมเสียงเดียวมันไม่มี knockback เออไม่มี knockback แค่นั้นแหละถ้ามี knockback ผมชอบนะครับผมโอ้โหโซโลมันดันแล้ววะ ไม่เป็นไรครับผมใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นพ่อพ่อใจเย็นพ่อเออถอยมาก่อนอือจะเอาเราให้ได้อ้าวเฮ้ยเขาธงเฉยโชคดีเอาดอทมั่วเฮ้ยดอทมั่วอืมไอ้โอ้โหตายเลยนะผมโซโลเล่นกับเรา ถึงเห็นเห็นผมเป็นสายวิ่งคุณก็อย่าบูลลี่นะอืมโอเคครับ ลองหนทมินไปฮะโอเคเราจะเอ่ออ้อมไปนะครับผมเราจะอ้อมไป <laughs> กับตาคินไม่ออกธงแล้วดูดิไม่ออกธงแล้วมันกันมันมันโคบแล้วครับผมว่านี่ไงนี่ไงนี่ <laughs> โดนนะวิ่งงงงงเทมเปิลโอ้แรงอยู่นะครับผมหมื่นหนึ่งนะโอเคชนะไปเล่นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมนะเป็นเป็นแบบวิ่งยึดธงเอานะครับผมโอเคไปพบแมตช์สุดท้ายกันดีกว่าครับ ก็มีข่าวมาบอกนะครับผมตอนนี้ช่อง Artornative นั้นมีระบบสมาชิก member แล้วนะครับผมสามารถเข้ามานะครับผมสมัครกันได้นะครับผมนะสนับสนุนทางช่องได้เพียงเดือนละห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็มี Discord ได้เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะจ๊ะโอเคอยากขอตัวอะไรก็ขอกันแบบเขาเรียกว่า Exclusive กันได้เลยทีเดียวนะโอเคครับผมก็ด่านนี้ผมจะใช้วิธีการเดินไปซ้ายขวานะครับผมเหมือนเดิม มีมันมีลูฟี่มาแกล้งนะครับผมนะโอเคผมทำการร่องหนทมินเป็นที่เรียบร้อยอ่าเอาเสร็จดิเสร็จโจรเขานี่แหละเขาเรียกว่าฉายาแมวขโมยนามินี่ครับผมนี่น่าจะน่าจะน่าจะใช้ skill แบบนี้นะผมคิดว่านะครับผมคิดว่านะน่าจะเป็น skill ระดับแบบนี้นี่ไงพอเสร็จแล้วเรียบร้อยครับพอเสร็จทำอะไรไม่ได้แล้วผมถอยเลยกันไม่เป็นไรเป็นการดึงธงเอา boost <laughs> เรียกว่าดึงธงเอา boost ละกันนะครับผมโอเควิแม่มาแม่มาอืมโอเคครับขอร่องหนทมินไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหแม่แม่รู้เยอะจริงๆโอเคครับผมคือเขาเห็นตอนผมล่องหนเลยอืมต้องล่องหนให้เขาไม่เห็นดีกว่าโอเคครับผมขอถอยหนีออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวแม่มันจะโหมโหดนะครับผม ช็อตไปเอาเลือดนะครับผมไม่ได้อ๋อติด boost พอดีโอเคครับตอนนี้ผมจะเล่นวงนอกแล้วนะ คลิปนี้ก็คือจะไม่ได้บวกอะไรเยอะนะครับผมพยายามจะเน้นธงนะครับเราเห็นว่าธงดีว่างนะตอนนี้เราเราเราโฟกัสก่อน เล่นตัวนี้โฟกัสเลยว่าจะไปธงไหนนะครับผมคิดไว้เลยคำนวณเขาเรียกว่าคำนวณไว้ก่อนเออนะครับผมรอ skill มีก็ว่ากันนะเอาเรียบร้อยครับตายครับผมอย่างนี้จบนะโอ้แชงแชงเป็นงานอยู่นะโอเคแชงเห็นผมไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ล่องหนนะโว้ยยึดไปเลยเออเอาเถอะเอาเถอะอยาก เอ็ม วี พี ก็ เอ็ม วี พี ไปฮะโอเคใครมาอู้เป็นโซโลนะครับผมโอเคงั้นผมล่องหนเลยฮะเขาจะไม่เห็นผมนะจังหวะนี้ โอเคโอ้ดีใจนะครับผมเพื่อนมาเติมด้วยนะถ้าเพื่อนมาเติมอย่างนี้ผม support ได้อยู่อืมโอเคงั้นก็ช็อตไปเลยนะครับสุดเทมโปโอ้โหสวยงามโอ้ยไอ้นั่นก็มาเติมเหมือนกันนะไม่เป็นไรครับผมเราได้สามธงแล้วตอนนี้เราชิวๆได้นะครับผมเราเราเราปล่อยเซอร์ได้แล้วเดี๋ยวรอ skill แล้วเดี๋ยวผมจะอ้อมไปอีกทีนะครับผมคือเขาต้องมีจังหวะพลาดแหละเพราะถ้าเกิดเขาจะกันธงอย่างเดียวเนี่ยสำหรับสายหมัดเนี่ยผมว่ามันไม่ดีหรอกจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ้อมไปยึดแน่นอนนะไม่ต้องเป็นห่วงฮะ เออมีผมนี่คือสบายอ่ะผมบอกเลยอ่ะเออนี่ไงธงว่างแล้วเห็นไหมครับเขาจะมีจังหวะที่พลาดนะครับผมเขาเรียกว่าออกธงจังหวะนี้เราก็ยึดไปก่อนอืมไม่ได้ไม่ได้แม่มาแม่มา แม่มาเดี๋ยวเราจะร่องหนทมินนะผมโอเคเฮ้ยได้เรื่องอยู่เว้ยได้เรื่องอยู่สวยสวยโอ้แชงมาอีกนะครับผมไม่เป็นไรครับเล่นวงนอกครับผมเล่นตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะเนี่ยผมผมพยายามเล่น play safe มากๆนะครับผมก็คือถ้าเราพยายามวิ่งยึดธงเหมือนพวกโอเด้งเหมือนเขาเรียกว่าสายบุกทั้งหลายเนี่ยมันมันไม่ work นะโอเคได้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 นะครับผมเนี่ยมันสามารถเออนอกจากวิ่งมันสามารถ support ได้ด้วยนะครับผมนี่ทำให้ดู <laughs> โอ้โห อุ้ยแรงเกิน แรงจัด สองหมื่นห้าพัน เลยเหรอ ติดบูทโรเจอร์โอ้โรเจอร์ตุยไปเลยนะครับผมโอเค ยึดทมินเป็นได้สี่ธงเห็นไหมโอเค คงจะได้แนวทางไม่มากก็น้อยนะครับผม เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาทำหลาย ๆ ด่านให้ดูนะ เออผมแบบผมชอบหลาย ๆ ด่าน พวกทิลเลอร์บาร์กอย่างเงี้ยผมการันตีว่าผมดึง ดึงเกินห้าธงแน่นอนนะครับ โอเคครับผมใหม่คลิปหน้า อยากดูตัวละครอะไรคอมเมนต์มานะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
And it's not given to us. It's earned. And I believe we can fly up in the sky. One day we may just be able to touch down on the star. Off the road we have to go. The road is path we shall proceed until the end of our roads. There's no turning back for us, because you know that I believe we can fly up in the sky. One day we may just be able to touch down on the star. Off the road we have to go. The road is path we shall proceed until the end of our roads. There's no turning back for us, 'cause we will never give up.